สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้น้องมุกจะมาแกงเห็ดกินแลงกันเด้อจ้า มื้อนี้หลังเลิกงานก็ได้แวะไปตลาด ตลาดบ่อนเก่าบ่อนเดิมนั่นล่ะเนาะจ้า แต่ละมื้อก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยัง ช่วงนี้มีแต่แกงจ้า แกงเห็ด แกงหน่อไม้ มื้อนี้ก็แกงเห็ดคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้จะมีส้มตำนำเนาะจ้า บ่ได้กินโดนแล้ว มื้อนี้ก็คิดอยากก็เลยซื้อมาเฮ็ดกิน ตอนนี้ก็ฮอดห้องแล้ว ก่อนอื่นก็ไปหุงข้าวก่อนเลยจ้า เพราะว่าข้าวมันสุกช้า หุงข้าวแล้วก็สิมาตัดตีนเห็ดต่อเลยเนาะจ้า ตัดเอาตีนหม่องที่มันแข็งๆ ออก เห็ดได้มามื้อนี้ก็มีแต่ดอกงามๆ จ้า เห็ดดอกอ่อนๆ เห็ดบด มื้อนี้บ่มีเห็ดขาวจ้า เห็ดขาวเบิด ก็เลยได้เห็ดนางฟ้ากับเห็ดบด แล้วก็ซื้อหมากละกอเนาะจ้า หมากหนึ่ง หรือว่าหมากหุ่งบ้านเฮานั่นแหละ บ่ได้กินส้มตำโดนโดนแล้วก็เลยคิดอยาก มื้อนี้ได้หมากกระถินมานำเนาะจ้า หมากกระถินก็คือหมากกระเสงบ้านเฮา นี่เห็ดที่เฮาตัดตีนแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะจ้า มีแต่ดอกอ่อนๆ เป็นตาแซ่บแฮง ก็จะมาแกะเห็ดนางฟ้าต่อเลยเนาะจ้า เห็ดนางฟ้าเฮาซื้อมาสองแพ็ค แกะออกมาแล้วดอกไหนที่มันใหญ่เฮาก็จะมาจีกเป็นชิ้นๆ แบบนี้เลยจ้า ไผเคยเป็นกันแน่ แต่ละมื้อบ่ฮู้สิกินหยัง คิดแล้วคิดอีก ถามกันแล้วถามกันอีก ซื้อเห็ดมื้อนี้ก็คือได้หลายแฮงเนาะจ้า ป้าเขาแถมให้ ป้าเขาเป็นคนอีสาน ไปซื้อตลอด เห็ดบดหลังจากที่เฮาตัดตีนแล้วก็สิมาจีกเป็นชิ้นๆ แบบนี้เลยเนาะจ้า จีกแล้วเฮาก็สิมาล้างกันเลย ระเบียงบ่อนล้างก็คือสิมืดๆ แหน่เนาะจ้า อันที่จริงก็มีดอกไฟอยู่เด้ทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเวลามาถ่ายคลิปนะ รู้สึกว่ามืดๆ หรือว่าเป็นเพราะโทรศัพท์เฮา <laughs> โทษอย่างอื่นไว้ก่อน ยกเว้นโทษโทรศัพท์ตัวเอง <laughs> ตัดมาตอนนี้ก็เตรียมแกงกันเลยจ้า แกงมื้อนี้จะบ่มีน้ำยานาง แล้วก็บ่มีข้าวเบือนะจ้า เพราะว่าน้ำยานางเขาหมด วัตถุดิบก็ใช้เท่าที่มีเนาะจ้า แบบนี้แหละทุกคน แต่ละมื้อหลังเลิกงานก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กว่าสิได้นอนก็ดึกดื่นเที่ยงคืน ล้างเห็ดแล้ว ตำบักพริกแล้วก็เตรียมแกงกันเลยจ้า ใส่เห็ดลงไป เต็มหม้อเลยจ้า อันที่จริงก็กินบ่ได้หมดดอกเนาะจ้า แต่ว่าตอนเช้าอะตื่นมาอุ่นแล้วก็กิน กินแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ จ้ะ ยังบ่ได้กินข้าว ยังบ่ได้อาบน้ำ นี่ทุกคน ตัดมาตอนนี้ตำบักหุ่งเฮาก็ใกล้สิแล้วแล้วจ้า เพราะว่าอีกคนหนึ่งตำ อีกคนหนึ่งแกงเห็ด เบิ่งจากสีสันก็คือเป็นตาเผ็ดแฮง อันนี้เป็นหมากบวบที่เฮาหั่นแล้วเนาะจ้า ตอนนี้หม้อเฮาก็ฟดแล้วเนาะจ้า ใส่บวบลงไปเลย นี่ตำบักหุ่งเฮาแล้วแล้วจ้า ยังแต่แกงเห็ด ส้มตำเฮามื้อนี้ก็คือแซ่บแฮงอีหลีจ้า เพราะว่ามีหมากกระถินนำ ตัดมาตอนนี้แกงเห็ดเฮาก็สิสุกแล้วจ้า ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย แกงเฮาก็สุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว มาเด้อจ้า ทุกคนกินข้าวนำกัน คลิปนี้มุกก็ขอจบเท่านี้เด้อจ้า กินข้าวอาบน้ำนอนกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย